เออ นั่งได้พอดีครับ หย่อนขาได้ ได้แล้ว เนี่ยฮะกะเพราหมูกรอบ ไอเดียเอ็กซ์ทีวีครับ บรรยากาศร่มรื่นฮะ ผมอยู่ใกล้วัดอ่างหินครับ จันทบุรีฮะ ลงสะพานเลี้ยวซ้าย จะพามา กินอาหารที่ร้านอาหารตามสั่งที่บรรยากาศ โอ้โห ชิลมากครับ ริมคลองนั่งทอดอารมณ์กินอาหารไปด้วย นะฮะ บรรยากาศเรียกว่าวิวสุดสวยครับ แล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะฮะ ก็ลงสะพานเลี้ยวซ้ายมา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกวันเวลาเที่ยงนะ เด็กเทคนิคก็ทยอยขี่มอเตอร์ไซค์ตามแถวกันมา โอ้โห ก็เลยเป็นจุดสงสัยว่ามีอะไรเด็ดแถวนี้ก็เลยตามมาดู นะครับ ก็เลยเจอร้านนี้ บรรยากาศดีมาก อาหารอร่อย นะครับนั่งทอดอารมณ์หย่อนขาดูวิวริมน้ำ โอ้โห โคตรชิล ไปไปดูกัน ไปลงไป นั่งรอที่ข้างล่างครับ เดินมาครับ บรรยากาศก็จะเป็น หลังคา นะ มีพื้นที่เดินข้างล่าง ต้นจากก็จะแซมแซมกับต้นไทรนะ มีรากไทรห้อยลงมา นี่ฮะ ก็เป็นป่าจากนะฮะ ต้นจาก เนี่ยยังมีลูกอยู่เลยครับ เนี่ยลูกจากครับ บรรยากาศต้นไทร ริมคลอง อื้อหือ หน้าตา น่ากินซะด้วยฮะ
ชื่อป๋องจ้ะชื่อป้าป๋อง
โอเคครับอ๋อร้านนี้เปิดมานานนี่ครับ
ก่อนตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
กี่สิบ โอ้ตั้งแต่สี่เจ็ดนะคือตรงก่อนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบเนี้ยริมน้ำ
แบบนี้แต่แต่ที่มันแคบลงอันนี้มันกว้างขึ้นทำโต๊ะน้อยลงมันตอนนี้ทำขยายโต๊ะ
ถ้าเป็นวันปกติก็จะมีเด็กเทคนิคมากินเยอะเนาะ
ใช่ถ้าหากว่าเด็กไปเทอมก็มีมาช่วงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่าย
อ๋อร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมง
เจ็ดโมงครึ่ง
เช้าเลยเหรอ
จ้ะ
<laughs> จะปิดแล้วแต่หมด
ปิดอะเหรอแล้วแต่เราเราไปตลาดสามโมงครึ่ง
ครับ อ๋อ
ถ้าเด็กอยากจะกินก็นั่งรอเรากลับมาจากตลาดก็มาขายต่อ
อ๋อเหรอฮะโอเค
อืมขายอยู่ตลอดทั้งมืดอะแล้วแต่ใครจะรอก็รอ
อ๋อ
แต่สามโมงครึ่งต้องไปตลาด
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เป็นที่รู้กัน
ใช่
ครับผมก็ขายมาโอ้โหนานมากนะ
อ่าสี่เจ็ด
สี่เจ็ด เมนูเด็ดของร้านมีอะไร
เมนูเด็กของเด็กอะไรล่ะ
ใช่
ส่วนมากจะเป็นกะเพราหมูกรอบ
อ๋อแสดงว่าเด็ดจริง
อืมแล้วก็กะเพราเครื่องในพวกเนี้ยมันจะชอบมาก
อ๋อ
แต่ถ้าเปิดเทอมอะคนธรรมดาจะมีมาน้อยเพราะว่าเขาไม่อยากรอเพราะเด็กมันเยอะ เด็กมันใช้เวลาด่วนบ่ายโมงต้องเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
มันใช้เวลาเร่งด่วน
เอออันนี้พอดีวันนี้มาพอดีปิดเทอม
อืมปิดเทอม
โอ้โหก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้นั่งคุยกับเจ๊ไม่งั้นมีโอกาสได้คุยผมว่าคิวจะเยอะมาก
ไม่คุยแล้วเพราะว่าชวนอยู่แต่ในรูเนี่ยมันมองหน้าใครไม่เห็นหรอก <laughs> มีแต่คนเสิร์ฟอีกคนนึง
<laughs> โอเค อ่านะ
จะมีคนเสิร์ฟคนนึงแล้วเราจะไอ้นี่คนนึงอ้าวบางคนก็น่ะมีอยู่คนนึงเขาจะไปอะไรนะไปลงไลน์ลงเฟซเหรอ แล้วทีนี้ก็มี
ใช่ลงเพจ
ลงเพจลงเฟซอะไรไม่รู้ล่ะแล้วก็ถ่ายสถานที่ทีนี้คนเขาอยากมาเห็นอยากมาดูเขาเลยมาเหมือนกันก็ก็มีนะมีคนลงเพจลงไลน์ลงเฟซอ่ะ
อ่า อ่า อ๋อ ใช่
เขาบอกเออเขาชอบบรรยากาศอะไรอย่างนี้
ใช่บรรยากาศดี
ช่วงนี้มามันก็ดีอยู่เธอว่าเพราะมันว่างเราทำได้สะดวกถ้ามีเด็กแล้วเราทำไม่สะดวกคือว่าเราต้องเร่งเด็กมากกว่า
อืม โอ้
ใช่เราเน้นเด็กเพราะว่าเด็กมันต้องการเรียนไม่งั้นถ้าทำไม่ทันเด็กมันมาเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพราะว่ามันมาเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งละหลายคนอ่ะ
เด็กเรียนไม่ทัน อืม
ใช่ไหมบางคนกินก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
โอ้ใช่ตามสั่งแล้วทำทิ้งละ ทีละจานทีละจานนี่ยุ่งเลย
เออ ยุ่งมันก็ยุ่งมันช้าไงถ้าหากกินเหมือนเหมือนกัน
ครับ ก็ดีไป
มันก็ดีไปถ้ากินไม่เหมือนกันมันก็จะช้าคนที่รอก็ต้องรอเนี่ยมันแล้วก็เกรงใจคนรอไง
อ๋อ อืมใช่ใช่
แต่เราก็ทำได้อยู่แหละแต่ถ้าคนทนรอได้นะเราก็บอกโอ้รอหน่อยนะช้าหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องบอกเขา
เรา โอเค
อืม
อ่ะวันนี้ผมสั่ง ผัดกะเพราหมูกรอบแล้วกัน
อ๋อได้ค่ะ
เอาเอ่อไข่ดาวด้วย
ได้
โอเค เออนั่งได้พอดีครับหย่อนขาได้ นี่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นถนนตัดใหม่ทุ่งดอนแดงนะที่ตรงไปถนนมหาราช ตรงข้ามพอดีเลย ได้แล้วเนี่ยฮะกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบ อือหือรสชาติเข้มข้น อืมอร่อยด้วย อืม กับข้าวอร่อยมาก ผัดกะเพราในรสชาติป้าเข้มข้น อากาศริมคลองนะมันจะมีนก นกอยู่ตาม ป่าจาก ได้ยินเสียง บรรยากาศริมคลองก็จะมีลมโชย เย็นสบาย นะแต่มันก็มีบางช่วงที่ลมอับๆเนี่ยอย่างเช่นหลังฝนตกเนี่ย บางครั้งก็จะไม่มีลมแต่มันก็มีพัดลมนะ นี่มันสามารถนั่งได้นานๆเลยนะเนี่ย ผมว่าที่จุดหนึ่งก็คือมานั่งร้านเนี้ยนั่งสบาย กินอิ่มแล้วก็นั่งชมวิวมีนกนะ บางทีมันก็จะมีเหยี่ยวนะแถว แม่น้ำจันทบุรีแถววัดอ่างหินเนี่ยมันก็เคยมีเหยี่ยวแดง แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ ริมแม่น้ำก็จะมี ป่าจาก มีต้นไทร เรียบร้อยครับ อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนั่งชิลสบายๆครับ ร้านตามสั่งป้าป๋อง ศาลหินนะฮะ ก็แวะมาได้นะครับบรรยากาศดีฮะน่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งที่บรรยากาศดีที่สุด แห่งหนึ่งในจันทบุรีก็ว่าได้นะครับ พิกัดก็ลงสะพานศาลหินนะครับหน้าวัดอ่างหินนี่แหละฮะเลี้ยวซ้ายครับขึ้นมาสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็เจอ อ้าวแวะมาได้ครับไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยครับไปก่อนครับสวัสดีครับ